ครับก็พบกันอีกครั้งครับ สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับสำหรับวันนี้มิสเตอร์ชลก็ มีโอกาสนะได้รับเรื่องราวดีๆจากแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลนะครับได้ส่งเรื่องราวของ ภาพนะในงานเกษตรแห่งชาตินะซึ่งจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับ ในงานนี้ก็จะมีงานเกษตรเอ็กโปนะฮะแฟนๆได้ส่งภาพมาเพื่อแบ่งปันนะกับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลนะ ก็ มิสเตอร์ชลก็จะ พูด ครอไปก็แล้วกันนะครับสำหรับมุมนี้นะครับก็จะเป็นมุมของการส่งกล้วยไม้สกุลสปาโตกอติสหรือว่ากล้วยไม้ดินนะนำมาเข้าประกวด ปีนี้ก็มีการ เรียกว่าพัฒนาสายพันธุ์กันจนสวยสีสันเนี่ยโอ้โหสวยงามมากๆนะ ก็ รางวัลที่หนึ่งก็ ถ้าดูกันจริงๆแล้วเนี่ยก็สมควรได้แล้วครับเพราะว่าสีสันเนี่ยแหมมันสวยงามเหลือเกินนะนี่เป็นต้นรางวัลที่หนึ่งแล้วครับที่ แฟนๆส่งมานะครับ ดูสีเขาครับแหม มันสวยงามมากๆปัจจุบันนี้คนไทยเก่งพัฒนาสายพันธุ์กันจน ดูครับสีสันแม่ สุดยอดครับจี๊ดจ๊าดสวยงามมากๆก็ถือว่า คนไทยนี่ไม่แพ้ชาติใดในโลกครับมิสเตอร์ชลเคยพูดเคยบอกหลายครั้งแล้วว่าสุดยอดจริงๆคนไทยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมนึงซึ่ง เป็นมุมของกล้วยไม้สกุลฟาแลนนอปซิสและส่วนใหญ่นะครับนำมาประกวดกันนี่ต้นรางวัลที่หนึ่งสวยงามมากๆนะ แล้วก็ ฟาแลนนอปซิสเนี่ยโดยธรรมชาติจริงดอกเขาจะไม่ได้อยู่ในรูปทรงแบบนี้หรอกครับนะเวลาเขาออกดอกเนี่ยเขาก็จะต้องมาจัดแต่งองค์ทรงเครื่องนะมี ก้านนะมา หนีบมาดัดช่อดอกให้ทรงช่อเขาสวยงามแบบนี้นะ ก็ ธรรมชาติจริงๆอ่ะเขาก็จะก้านช่อดอกอันนี้เขาก็จะตรงไปถ้าน้ำหนักมากก็โน้มเอียง บางทีก็ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งแหละครับเนี่ยเวลาจะเข้าประกวดกันก็ จัดทรงซะสวยงามเลยอันนี้ก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่ง สวยงามมากๆครับดูลวดลายฟาแลนนอปซิสเก่า ปัจจุบันนี้ก็มีสวนที่ปลูกเลี้ยงเฉพาะทางแบบนี้นะเยอะมากนะในเมืองไทยเราเนี่ย ปีปีหนึ่งก็นำเอา เรียกว่า มา โชว์มาอวดกันในงานเนี่ย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสมาคมพฤกษชาติแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์และก็มีสมาคมอื่นๆด้วยนะที่เกี่ยวกับเรื่องกล้วยไม้เนี่ย ก็มีการจัดประกวดกันนะหรือว่าชมรมกล้วยไม้แต่ละจังหวัดนะก็จัดกัน เกือบจะทั่วประเทศนะฮะ แฟนๆที่อยู่ใกล้ๆนะถ้าหากว่าอยู่ตรงมุมไหน มีโอกาสถ่ายภาพมาแบบนี้แหละครับส่งมาให้มิสเตอร์ชลมิสเตอร์ชลก็จะได้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะเป็นอีกกระบอกเสียงหนึ่งนะให้กับคนที่รัก กล้วยไม้แล้วก็รักการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นะครับมีเรื่องราวดีๆก็มาแบ่งปันกันนะมาเล่าเรื่องราวดีๆกันนะมุมนี้ก็จะเป็นการจัดซุ้มนะ สำหรับ คนที่มาเที่ยวงานแล้วก็ เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยจากการเดิน ชม งานกันมานะมุมนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ ให้ความรู้สึกสบายอกสบายใจนะมาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันนะ ก็สมาคมกล้วยไม้หรือว่าชาวสวนกล้วยไม้เนี่ยเขาก็ร่วมแรงร่วมใจกันใครมีแวนด้าก็เอามาใครมี กล้วยไม้ชนิดไหนก็เอามาร่วมกันร่วมแรงร่วมใจคนละไม้ละมือจัดงานนี้ขึ้นนะ โดยคณะกรรมการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะเป็นผู้ที่ จัดงานนะขึ้นมานะ สำหรับ เวทีนี้นะครับก็เป็นเวทีที่ มีการตัดสินโดยคณะกรรมการของมหาวิทยาลัยเองนะครับแล้วก็เรียกว่า หลายๆคนนะซึ่งได้รับการอบรมนะในเรื่องของ วิชาการเกี่ยวกับเรื่องกล้วยไม้ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับกำแพงแสนเนี่ยก็ เข้ามาเป็นกรรมการร่วม การตัดสินก็มีนะครับ มิสเตอร์ชลเองก็ มีโอกาส ได้เข้ามาศึกษาเล่าเรียนในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่เหมือนกันนะในหลักสูตรวิชาการบริหารจัดการกล้วยไม้นะก็ถือว่าเป็นอีกคนนึงฮะถือได้ว่าเป็นลูกศิษย์ของมหาวิทยาลัยนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ ชมความสวยความงามกันนะครับมุมนี้ก็จะเป็นพวกแวนด้าแอสโกเซนด้านะซึ่งสวยงามมากๆนะ ก็ถือว่าเป็น อะไรที่ ถ้ามาเองเองนะต้องมาเองงานแบบเนี้ย มิสเตอร์ชลส่งภาพส่งรูปให้ดูเนี่ยก็ได้แค่เรียกว่าแชร์แบ่งปันกัน เล็กน้อยแต่ถ้ามาเองเนี่ยโอ้โหมันสวยงามอลังการนะ โอกาสที่เขาจะเอากล้วยไม้สวยๆกล้วยไม้เด็ดๆมาโชว์กันเนี่ยให้เราเชยชมเนี่ย ถือว่า ไม่ค่อยมีโอกาสมากหรอกครับนะ ก็ถือได้ว่าในงานเกษตรแห่งชาตินี่ก็จะมีการจัดประกวดกล้วยไม้ นะ มุมของงานกล้วย กล้วยไม้เนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของ ถ้าเข้าประตูหน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ย ก็ตรงไปเลยครับจนถึงสระน้ำพระพิรุณมองขวามือครับงานนี้ก็จะมีภาพคำว่า Orchid Expo นะครับก็คือ มีการสาธิตการโชว์การ นำมา ประกวดประชันกันในงานนี้นะครับกล้วยไม้เนี่ยก็เอามาโชว์ตัวกันสวยๆงามๆนะ ก็ถือว่า ถ้ามาถ้ามีโอกาสมานะก็ยังมีโอกาสอีก เอ่อวันนี้ จนถึงวันที่สิบนะครับเหลือเวลาอีกประมาณสี่วันนะครับก็ ถ้ามีโอกาสนะก็มาเชยชม ไม่เก็บตังค์ครับเข้าชมฟรีเลยนะแต่ขออย่างเดียวครับว่า อย่า ไป เด็ดไปจับกล้วยไม้ของเขานะเพราะแต่ละต้นเนี่ยที่ส่งเข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดกล้วยไม้แหละนะก็เจ้าของเนี่ยพอจบงานปุ๊บก็จะมารับกลับไป ดูแลนะครับ บางท่านก็นำเอากล้วยไม้มาจำหน่ายนะในงานนี้ก็จะมีมีมุมมุมหนึ่งอ่ะเป็นถนนเป็นซอยเลยนะครับสำหรับ ใครที่รักการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ก็จะมีกล้วยไม้มาขายในกัน ในราคาย่อมเยาแหละครับนะ มาซื้อมาหาเอาไปปลูกไปเลี้ยงกันนะสำหรับมิสเตอร์ชลเองก็ เรียกว่าถ้าไปเจอนะถ้ามีโอกาสไปเที่ยวเนี่ยก็ยังนึกในใจเหมือนกันว่าคงจะต้องติดต้นไม้ต้นที่เราชอบเรารักเนี่ยเอามาปลูกเลี้ยงเหมือนกันอันนี้เขาจะเป็นมุมพวกแคทริยาสวยๆงามๆเลยนะเรียกว่าออกดอกโอ้โห สะใจเนี่ยรางวัลที่หนึ่ง นะครับ ก็ถือว่า เวลาที่เขามาประกวดกันเนี่ย เขาก็จะแบ่งเป็นประเภทประเภทอันนี้ก็เป็นพวก ออนซีเดียมนะสวยงามมากๆครับนี่รางวัลที่หนึ่งเหมือนกันตอนนี้สวยจริงๆนะ ก็ ถือว่า โอกาสที่เราจะได้เห็นกล้วยไม้ สุดยอดกล้วยไม้สวยๆงามๆแบบนี้ยากครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังแฟนๆท่านใดชอบอกชอบใจ ก็อย่าลืมครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แก่ มิสเตอร์ชลด้วยนะครับ สำหรับคุณพี่ที่ส่งภาพเหล่านี้มานะครับก็ขออนุญาตนำชื่อ เข้าไปร่วมจับฉลากรางวัลนะ ของขวัญปีใหม่ซึ่งมิสเตอร์ชลก็ ในแต่ละปีนะก็จะจัดของขวัญนะเอาไว้ร่วมสนุกจับฉลากกันถือว่าเป็น เล็กๆน้อยๆนะครับจากช่องมิสเตอร์ชล Channel นะครับ ก็เดี๋ยว กติกามารยาทในการจัดส่งครับ มาเข้าร่วมประกวดก็เดี๋ยวฟังด้านท้ายคลิปได้เลย สำหรับปีนี้ก็ประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆครับเพียงท่านส่งเรื่องราวดีๆเช่นการได้ใช้บริการของช่องมิสเตอร์ชลหรือผลิตภัณฑ์ของช่องมิสเตอร์ชลแล้วรู้สึกอย่างไรนะ กฎกติกาก็ง่ายๆครับเพียง ส่งคลิปสั้นๆหรือว่าถ่ายรูปแล้วก็มาเล่าเรื่องราวกันนะส่งมาที่ ไอ ดี ไลน์ ซี เอช โอ เอ็น สองสองสามสอง เพียงเท่านี้ครับท่านก็มีสิทธิ์เข้าไปจับฉลากนะรางวัลปีใหม่กันแล้วนะครับสำหรับท่านที่มีอายุมากนะเล่นโซเชียลเล่นตัดต่อคลิปอะไรไม่เป็นก็รูปถ่ายหรือว่าจะอัดคลิปเสียงระบายความในใจมาเล่าสู่ชุมชนคนรักกล้วยไม้ช่องมิสเตอร์ชล Channel ก็ได้ครับไม่มีปัญหานะส่งมาที่อีกครั้งครับ ไอ ดี ไลน์ ซี เอช โอ เอ็น สองสองสามสอง หรือบางท่านนะทำอะไรก็ไม่เป็นเลยโทรมาครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สาม สอง แปด หก หนึ่ง มิสเตอร์ชลก็ขออนุญาตอัดเสียงแล้วก็เอามาเผยแพร่นะสู่ชุมชนช่องมิสเตอร์ชล Channel